เราต้องรู้ว่ายุคนี้เราเลี้ยงลูกดีมาก มีของทุกอย่างให้ลูกนะคะ ลูกไม่อดอยากนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าอาหารการกินดีๆก็หายากใช่ไหมแล้วเด็กต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน คือแต่ก่อนเนี่ยชีวิตมันลำบากแล้วเด็กต้องมาช่วยพ่อแม่ทำงาน เด็กก็จะต้องต่อสู้ แต่สมัยเนี่ย ชีวิตมันสบาย พ่อแม่เลี้ยงลูกแบบสบาย เด็กไม่ต้องต่อสู้ ทีนี้ก็มีเด็กเยอะมาก ที่ จะโตขึ้นมาในแบบที่เขา ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่เคยคิดว่าอยากจะทำอะไรให้มันดี เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้มันดีมันสบายอยู่แล้วไง ไม่เห็นต้องขวนขวายอะไร ทีนี้อาจารย์ก็เจอลักษณะของเด็กที่เวลาถามอะไร แล้วก็จะตอบว่าไม่รู้คิดไม่ออก บอกว่าอยากทำอะไร อยากเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงยังไงที่ตัวเองทำอันนี้ยังไม่ดี อยากจะทำให้ดีขึ้นไหมไม่รู้ <laughs> ไม่อยากจะทำให้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าที่เป็นอยู่นี่ฉันก็พอใจอ่ะ เด็กพวกนี้มาจากบ้านที่พ่อแม่ดูแลดีมาก และพ่อแม่ตั้งใจดีมาก เลี้ยงลูกอย่างดี แล้วลูกก็ไม่เคยลำบาก ลูกไม่เคยต้องเหนื่อยยาก <laughs> ล้างจานก็ยังไม่ล้างเลยนะ <laughs> มีแม่บ้านช่วยงาน ถ้าบางบ้านนี่เขาไม่ได้จ้างแม่บ้านเป็นเดือนเดือนนะเขาก็จ้างเป็นรายวันมาทำความสะอาดบ้างอะไรทำนองนี้นะคะ แต่เด็กไม่เคยทำอะไรที่มันเหนื่อยแล้วเหงื่อตกเองเลยนะ ล้างจานนี่เหงื่อไม่ตกนะ แต่ว่าถ้าต้องล้างทุกวันเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบที่เด็กๆหลายคนนะไม่ชอบ แล้วมันก็ต้องฝึกให้ลูกรับผิดชอบทุกวัน ไม่ใช่ล้างจานเป็นค่ะ แต่นานๆล้างที ถ้าเด็กเติบโตมาโดยที่ชีวิตสบาย ไม่เคยต้องทำอะไร ไม่เคยต้องรับผิดชอบ ไม่เคยได้ contribute อะไรให้ที่บ้าน หรือเสียสละอะไรให้ที่บ้าน ไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่เลย พ่อแม่หิ้วของให้เด็กเสมอ เด็กไม่เคยหิ้วของให้พ่อแม่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่หิ้วของหนักมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยนะคะ เด็กพวกเนี้ยในที่สุดก็ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะนั้นอะไรก็ได้ในชีวิตของเขา มันก็นำไปสู่ความรู้สึกว่า ชีวิตมันดี แล้วเดี๋ยวจะมีคนจัดการให้ คือเดี๋ยวพ่อแม่จะทำให้ฉันน่ะ แล้วมันก็เลยจะไม่คิดว่าฉันอยากจะเป็นยังไง ซึ่ง นั่นก็คือทำให้เด็กไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายเล็กๆก็ยังดีนะคะ ฉันอยากจะเห็นตัวเอง ทำภาษาอังกฤษได้ดี ฉันอยากจะเห็นตัวเองวาดรูปเก่ง คือเด็กหลายคนไม่ได้คิดอย่างนี้ เราต้องพยายามทำให้ลูก มีความกระตือรือร้น มีความ ทะเยอทะยาน <laughs> ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมาทะเยอทะยานและเข่นฆ่ากับคนอื่น เพื่อที่จะให้ได้ที่หนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายถึงอย่างน้อย improve ตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น มีเป้าหมายบ้าง วิธีง่ายๆก็คืออย่าไปช่วยลูกทุกอย่าง นี่อันที่หนึ่งนะคะ ปล่อยให้ลูกจัดการเองและทำงานของตัวเองบ้าง คือจัดการดูแลตัวเองนะ อันที่สองอย่าไปกำกับทุกอย่างแล้วคอยดูคอยระวัง เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาไปคอยสั่งคอยแนะนำทุกเรื่องอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันทำให้เด็กไม่คิดเอง แล้วมันที่สำคัญคือมันจะทำให้เด็กคิดว่าเดี๋ยวจะมีคนรับผิดชอบชีวิตของฉัน เดี๋ยวพ่อแม่ก็จัดการให้ แล้วเขาจะไม่เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบในชีวิต ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของคนเรา มันทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตของเราเองได้นะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอย่า อย่าทำให้ลูกทุกอย่างใช่ไหมอย่าไปกำกับทุกอย่างนะ แล้วหัดให้ลูกรับผิดชอบงานโดยเฉพาะงานบ้านงานบ้านนี่เป็นเครื่องมือในการฝึกความรับผิดชอบนะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องหมูหมูเดี๋ยวเด็กก็ทำเป็นวัตถุประสงค์เราไม่ได้ต้องการให้เด็กแค่ทำเป็นเราต้องการให้เขารับผิดชอบ และอดทนต่อความคับข้องใจเพราะว่าพอเราให้รับผิดชอบงานบ้านนะมันจะต้องมีความไม่อยากทำมันจะต้องมีบางวันที่อยากเล่นแล้วก็มันหงุดหงิดใจแต่มันต้องรับผิดชอบนั่นคือ เขาก็จะอดทนกับความหงุดหงิดใจของเขาได้แล้วก็ในที่สุดเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคนเรามันมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอ๋อคนเรามันจะต้องทำงานบางอย่างอ๋อคนเรามันจะต้องทำให้ส่วนรวมด้วยนี่คือสิ่งที่อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งกว่าการทำงานบ้านเป็นนะคะดังนั้นอย่าทำให้ลูกทุกอย่างหัดให้ลูกคิดเองไม่ต้องไปกำกับนะคะหัดให้มีความรับผิดชอบนะ โอเคไหมต้องมาช่วยกันใหม่นะไม่งั้น เด็กยุคนี้จะโตขึ้นมาแล้ว มันจะใช้ศักยภาพของตัวเองได้ไม่เต็มที่เรื่องที่สำคัญคือคุณซึ่งเป็นพ่อแม่ก็จะ มีความวิตกกังวลกับเขาไปตลอดชีวิตเลยเพราะคุณไม่รู้ว่าลูกของคุณจะใช้ชีวิตได้เองหรือเปล่าเพราะคุณใช้ชีวิตแทนเข้ามาตลอดเวลานะคะ